ตะเกียงโรมัน อายุกว่า 1,500 ปี หลักฐานการค้าข้ามโลกตะวันตก ชุมชนโบราณพงตึก ใครไปเที่ยวชมโบราณวัตถุล้ำค่าที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระนครอาจสะดุดตากับ ตะเกียงโรมันโบราณ ใบหนึ่งที่จัดแสดงร่วมกับโบราณวัตถุชิ้นอื่นๆ ตะเกียงใบนี้โดดเด่นด้วยประวัติความเป็นมา ที่สะท้อนประวัติศาสตร์เส้นทางการค้าข้ามโลกระหว่างดินแดนตะวันตกกับชุมชนโบราณพงตึก ในพื้นที่ที่ปัจจุบันอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรี ตะเกียงโรมันโบราณหลักฐานการค้ากว่า 1,500 ปี กรมศิลปากรให้ข้อมูลว่าตะเกียงใบนี้ขุดพบที่ตำบลพงตึก อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี ราชบัณฑิตยสภามอบให้พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระนครเมื่อ พ.ศ. 2470 ภาพตะเกียงโรมันสำริดพบที่ตำบลพงตึก อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี ตะเกียงโรมันเก่าแก่หล่อด้วยสำริด ปลายด้ามมีช่องสำหรับวางไส้ตะเกียง ด้านนบมีฝาเปิดหล่อเป็นรูปเทพเจ้าซิเลนุส ซิเลนัส ผู้เป็นทั้งสหายและอาจารย์ของเทพเจ้าไดโอนีซุส ไดโอนีซัส เทพเจ้าแห่งเหล้าองุ่นของโรมัน ด้ามจับหล่อเป็นลายใบปาล์มและโลมาคู่หันหน้าเข้าหากัน สันนิษฐานว่าตะเกียงนี้อาจหล่อขึ้นที่เมืองอเล็กซานเดรีย อเล็กซานเดรีย เมืองท่าทางทะเลในอียิปต์เมื่อครั้งอยู่ใต้การปกครองของจักรวรรดิโรมันราวก่อนพุทธศตวรรษที่ 6 หรืออาจหล่อขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 9 ถึง 10 หรือกว่า 1,500 ปีมาแล้ว มีการคาดคะเนอีกเช่นกันว่าตะเกียงโรมันใบนี้คงเป็นของพ่อค้าชาวอินเดีย ที่นำเข้ามาในดินแดนที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบัน เนื่องจากบริเวณที่พบคือ พงตึก ตั้งอยู่บนเส้นทางการค้าที่พ่อค้าชาวอินเดียเคยเดินทางผ่านไปมา ภาพเหรียญโรมันสมัยจักรพรรดิวิกโตรินุส อายุราวต้นพุทธศตวรรษที่ 9 พบที่เมืองเก่าอู่ทอง อีกหลักฐานที่สอดคล้องกันคือ เหรียญโรมันสำริด พบที่เมืองโบราณอู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ด้านหน้าเป็นรูปจักรพรรดิวิกโตรินุส วิกตอรินัส สวมมงกุฎยอดแหลมเป็นแฉกล้อมรอบ ส่วนด้านหลังเป็นเทพีออธีนา อาธีนา เทพีแห่งปัญญาและเทพีแห่งสงคราม คาดว่าเหรียญนี้มีอายุสมัยศตวรรษที่ 3 ราวพุทธศตวรรษที่ 8 ตามช่วงเวลาที่จักรพรรดิวิกโตรินุสครองราชย์ การค้นพบตะเกียงโบราณและเหรียญโรมันโบราณ เป็นหลักฐานว่าชุมชนโบราณทางตะวันตกของไทยมีการติดต่อค้าขายกับดินแดนตะวันตก อย่างกลุ่มประเทศแถบเมดิเตอร์เรเนียน คือกรีกโรมันรวมทั้งเปอร์เซียในพุทธศตวรรษที่ 6 ถึง 9 การติดต่อค้าขายดังกล่าวอาจเป็นการติดต่อโดยตรงกับพ่อค้าโรมัน ที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานตามเมืองท่าชายฝั่งของอินเดีย หรือติดต่อผ่านพ่อค้าชาวอินเดีย ที่เดินทางมาจากเมืองท่าต่างๆ ก็เป็นได้ ภาพโบราณสถานพงตึก อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี พงตึกสำคัญอย่างไร พงตึกเป็นชุมชนโบราณสมัยทวารวดีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 11 ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างพื้นที่ที่ปัจจุบันเป็นจังหวัดนครปฐม ราชบุรีและกาญจนบุรี ชุมชนโบราณพงตึกเป็น สถานีการค้า ที่สำคัญแห่งหนึ่งมีชาวต่างชาติเดินทางมาติดต่อค้าขาย ทั้งเข้ามาทางอ่าวไทยและมาจากทะเลอันดามันขึ้นบกที่เมืองทวาย และใช้เส้นทางบกเข้ามาทางเจดีย์สามองค์ เมื่อมีชาวต่างชาติเข้ามาค้าขาย ก็ย่อมเกิดการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม โดยเฉพาะที่ชุมชนโบราณพงตึกปรากฏหลักฐานเป็นโบราณวัตถุอาทิพระพุทธรูปศิลปะอินเดียฝีมือช่างแบบอมราวดีประเมินอายุอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 7-9 พระพุทธรูปขนาดเล็กศิลปะแบบคุปตะ หล่อด้วยสำริดอายุราวพุทธศตวรรษที่ 10-11 รวมถึง ตะเกียงโรมันโบราณ ที่จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระนคร